ใช้เวลาไปไม่ถึง30วิแล้วก็รสบาร์บีคิว แล้วก็รส
พี่มอส
น้องเมก
ลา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 
สวัสดีครับ อ๋อวันนี้พี่เมอร์กมาปั่นจักรยานนะครับอยู่หน้าบ้านนั่นเองนะครับ ไม่ไกลไม่ไกล อะไรหรอก น้อง เมก น้องเมกครับ น้องเมก ไอ้นี่มองนี่ลูก น้องเมก เอ้ย นั่นนะยิ้มหวานกัน ยิ้มหวาน หน้าบวมมาเลยครับน้องเมกนั่นเองนะครับ มามันมา เร็ว พี่เมอร์กปวดท้องเป็นไรครับ หิวปะลูก หิวเนาะ โอ้หิวมากไหมครับพี่เมอร์ก โอ้น่าสงสารเนอะ ครับก็ หลังจากที่พี่เมอร์กนะครับ หิวข้าวนะครับ ปวดท้องหิวข้าวเลยครับ แล้ว ตอนนี้ครับเราก็มี นะครับ อาหารนะครับที่จะให้พี่เมอร์กเนี่ย ได้ชิมนะครับ ของโปรดของพี่เมอร์กเช่นเคยครับนั่นคือ
มาม่าจานเลย
ยำยำช้างน้อยนะครับ
ต้มยำกุ้ง
รสต้มยำกุ้งนะครับโอ้ นี่ครับ พี่เมอร์กก็ได้กินนะครับแต่ว่าเหมือนเดิมครับวันนี้เราก็จะมากินแบบ กรอบๆหรือว่าแบบแห้งก่อนนะครับ พี่เมอร์กพร้อมไหมครับ
ว่
โอเคเดี๋ยวให้แม่นุ่นนะครับไปเอาถ้วยมาใส่ก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวแม่นุ่นจะ ใส่จานนะครับใส่ถ้วย นะครับแล้วเดี๋ยวจะให้พี่เมอร์กลองชิมนะครับ
เว้ยไอ้ฝา
จะเป็นยังไง
มาแม่แกะผงให้นี่ ผงนี่เขาบอกว่าอย่าลืมเติมเครื่องปรุงยิ่งเติมยิ่งอร่อย
อ๋อเอาละครับมาดูนะครับว่ารสต้มยำกุ้งเนี่ยครับถ้าทานแบบกรอบๆหรือแบบแห้งๆจะเป็นยังไงนะครับพี่เมอร์กเนี่ยจะรับได้หรือเปล่านะครับ
รสชาติเขาจะเหมือนต้มยำกุ้งของคนโตหรือเปล่า ดมหอมไหมครับ นี่เสร็จแล้วพี่เมิร์กชิม
เอาเป็นไงลูก อร่อยไหมครับ เผ็ดไหม เผ็ดไหมลูกไม่เผ็ดด้วยแต่ว่าพี่เมิร์กเนี่ยทานเผ็ดได้อยู่แล้วนะครับเรื่องนี้เราเองอ่ะไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะครับ
แม่ลองชิมบ้างนะ
ให้แม่ลองทานดู เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
เปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยวแต่ว่า ก็รู้ถึง รสชาติต้มยำเลย
อ้าว
แต่ตอนแรกผมว่าเผ็ดไงคะ
ไม่เผ็ดแต่มันขึ้นจมูกอะลูกนะ เป็นไงบ้างพี่เมิร์ก
พี่เมิร์ก
อร่อยมาก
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 โอ้กินใหญ่เลย โอ้ มันรสชาติเข้มข้นกว่ารสข้าวโพดใช่ไหมครับ
ใช่
มันหอมเนาะหอมเลยแหละ น้องๆคนไหนที่ทานเผ็ดได้ชอบทานเผ็ดต้องชอบ
น้องเมฆมาก่อหลังแล้ว อยากกิน
<laughs> จุ๊จุพี่เมอร์จูจุพี่เมอร์จูจุ
นั้นก็ฟันธงเลยนะครับว่ายังไงเด็กๆก็ทานได้นะครับงั้นเดี๋ยวเราตัดไปกินแบบน้ำเลยไหม
ลองไปชิมแบบน้ำกันดีกว่าเนาะ
เนอะไปกินแบบต้มมันดีกว่าลงไปเดี๋
โอเค
ยวให้ทางแม่นุ่นนะครับไปทำแบบต้มมาให้พี่เมอร์กทานครับผม
โอเคค่ะ
พี่เมอร์กครับ ระหว่างรอแม่ไปต้มมาม่าให้นะครับป๊าป๊ามีเกมให้พี่เมอร์กเล่นนะครับสนุกสนุกนะ ระหว่างนะครับระหว่างอะไรระหว่างรอต้มมาม่านั่นเองนะครับคือเกม ทดสอบพี่เมอร์กนะครับในการใช้ตะเกียบน้องพี่เมอร์กเนี่ยเป็นคนที่ใช้ตะเกียบเก่งมากนะครับ ทดสอบพี่เมอร์กเลยคือ นะครับ
เอา
คีบมะนาวนะครับมีให้ทั้งหมดให้นะครับนี่6ลูกนะครับ ให้6ลูกนะครับคีบใส่ตะกร้านี้นะครับภายในเวลา1นาที เรามาดูครับว่า พี่เมอร์กจะทำได้ไหมพร้อมไหมครับ คีบตะเกียบดีไหมไหนดูสิ อ๋อมั่นใจนะ
มาได้แล้ว
อ๋อไงคีบโชว์เพื่อนๆทางบ้านหน่อยคีบเร็ว นี่ครับอ๋อ เรียบร้อยแล้วครับพร้อมยังครับ โอเค ป๊าป๊าจะนับถอยหลังนะครับเมื่อป๊าป๊านับถึง0ปุ๊บเมิร์กเริ่มคีบเลยนะครับเมิร์กนะครับใจเย็นนะครับ3 2 1เริ่มได้ครับเอาแล้วครับเวลาเดินแล้วนะครับเวลาเดินแล้วได้ไหมครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยหนักหนักหนักไปแล้วครับ1ลูกครับโอเค เอาแล้วครับลูกที่2ลูกที่2ได้ไหมครับเอาแล้วครับโอ้โหเหมือนง่ายอ่ะง่ายมากพี่เมิร์กทำดูสิโอ้โหคีบอย่างเก่งเลยครับโอ้ เอาเลยครับเริ่มติดแล้วติดแล้วโอ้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 ยเรียบร้อยครับโอ้โห ใช้เวลาไปไม่ถึง30วิครับโอ้ดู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 ทำหน้า โอ้เก่งเกินว่ะโอ้นี่ โอ้รู้สึกว่าเกมนี้มันจะง่ายไปนะครับเนี่ยสำหรับพี่เมิร์กเนี่ย โอ้อะเพื่อนๆทางบ้านเนี่ยลองเอาไปทำมันดูนะครับว่าจะได้กี่วินะครับเป็นการทดสอบการใช้ตะเกียบนะครับ ดูพี่เมิร์กนี่นะความเซียนของพี่เมิร์กนะครับโอ้ ป๊าป๊านึกว่าจะ เกิน1นาทีด้วยซ้ำนะครับเนี่ยไม่คิดว่าพี่เมิร์กเนี่ยจะเก่งขนาดนี้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่มาม่าต้มเสร็จเลยครับตอนนี้ก็ได้มาม่ามาแล้วนะครับต้มที่เรียบร้อยนะครับพี่เมิร์กครับลองชิมดูที่1คำเป็นไงครับ เป็นไรลูกร้อนเหรอ ตอนนี้ก็น่าจะหายร้อนเรียบร้อยแล้วครับโอเคพี่เมิร์กลองชิมดูครับ ถ้าพี่เมิร์กทานได้นี่คนอื่นนี่ก็ไม่ต้องกังวลใจเลยครับ โอ้อร่อยไหมครับ เผ็ดไหมลูกแบบต้มอร่อยไหม อร่อยเนาะไหนป๊าป๊าลองชิมดูบ้างนะ อยากรู้รสนะเป็นยังไงครับ เป็นเหมือน ลักษณะเป็นเหมือนกับเขากลิ่นต้มยำมาใส่ครับ แล้วก็ความจืดๆของรสออกแนวแบบเปรี้ยวๆขึ้นนำครับ ให้ได้กลิ่นของต้มยำกุ้งนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีครับ แล้วก็เด็กๆเนี่ยถูกปากเด็กแน่นอนครับ ถูกปากน้องๆหนูๆแน่นอนนะน้องๆคนไหนเนี่ยอยากทานนะครับ แนะนำครับต้มยำกุ้งเนี่ยอร่อยครับไม่แพ้รสข้าวโพดครับแล้วก็ รสอื่นๆเช่นกันครับ ครับเข้าปากเลยใกล้จะหมดแล้วนะครับ ดูอย่างเยอะครับพี่เมอร์กินนี่ โอ้สุดยอด ครับผม โอ้ไง ครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ รับประกันความอร่อยครับดูตะแคงจานเลยครับ โอเค โอ้จะหมดแล้วครับอีกนิดเดียว โอ้โห นี่ครับความอร่อยครับ อ๋อดูครับนี่ ก็เป็นอันจบเป็นที่เรียบร้อยครับกินหมดเลยนะครับพี่เมอร์กนี่ชอบกินมากครับยำๆเนี่ยยำช้างน้อยเนี่ยกินมาตั้งแต่ รสอะไรบ้างนะที่เราทานมา มีข้าวโพด แล้วก็รสบาร์บีคิว แล้วก็รสต้มยำกุ้งโอ้โหดูทำหน้า เปรี้ยวจับใจอร่อยสุดๆครับโอเคงั้นคลิปนี้ก็ได้เวลาล่ำลากันแล้วนะครับฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เมอร์กแล้วก็น้องเมร์กนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายโอเคครับโอเคครับ เย้